อันนี้ก็เป็น 3 ข้อนะครับในการเลือกอู่สักอู่หนึ่งนะครับในการสั่งต่อรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับแต่ถ้าถามขวัญชัยนะครับว่าเฮ้ยแล้วพี่ขวัญชัยแนะนำไปที่อู่ไหนใช่ไหมครับโดยส่วนตัวนะขวัญชัยจะถามกับทางลูกค้าก่อนว่าความต้องการของทางลูกค้าจริงๆเนี่ยคืออะไรนะครับความต้องการของลูกค้าจริงๆคืออะไรสเปคใช้งานธรรมดาไหมนะครับสเปคใช้งานธรรมดาไหมหรือว่าสเปคแต่งเต็มนะครับอันเนี้ยมันจะต้องมีการพิจารณาร่วมกันนะครับเพราะว่าถ้าถามโดยส่วนตัวนะครับคือรถคันหนึ่งเนี่ยครับรถพ่วงหนึ่งเนี่ย มันมูลค่า4ล้าน5ล้านอย่างเงี้ย ราคา อาจจะ ต่างกันก็จริงนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่า ราคาคือสิ่งที่เราจ่าย แต่ว่าคุณภาพ ของงานและความพึงพอใจของเรานะครับเป็นสิ่งที่เราได้รับนะครับอันนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับขวัญชัยอยู่ที่ Isuzu Kingyont Nakhon Ratchasima เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้มาพูดถึงเรื่องของการเลือกอู่กันหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายๆคนนะครับสอบถามมากับทางขวัญชัยนะครับว่าเอ้ยถ้าซื้อรถกับทางพี่ขวัญชัยเนี่ย สามารถเลือกอู่ได้ไหมหรือว่าอู่ที่เราสามารถที่จะส่งต่อได้เนี่ย ส่งที่ไหนได้บ้างนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะก็ ฝากนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในช่องของขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องของขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU ไว้ด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เราจะเลือกอู่ยังไงให้มันถูกใจเรานะครับโอเคไปเริ่มกันนะครับก็เดี๋ยวขอใช้พรีเซนเตอร์รถ2คันนี้ก็แล้วกันนะครับคันนี้นะคันนี้ต่อมาจากสามมิตรนะครับคันนี้นะครับต่อมาจากอู่สอสมบัตินะครับส่วนฝั่งนู้นนะเป็นรถแท้งน้ำมันเดี๋ยวขวัญชัยไม่พูดถึงดีกว่าพูดถึงแค่พ่วง2คันนี้แหละนะครับเนาะโอเคอู่สอสมบัตินะครับอู่สอสมบัติกับอู่สามมิตรเนี่ยผมว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับผมว่าทุกคนเนี่ยรู้จักกันหมดนะครับ แต่นะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะซื้อรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงสักคันหนึ่งนะครับเราจะเลือกอู่ไหนดีนะครับเราจะเลือกอู่ไหนดีเนาะอันนี้ขวัญชัยไม่ได้พูดถึงเฉพาะรถที่เป็นรถพ่วงลักษณะนี้นะครับพูดถึงรถ6ล้อด้วยรถดัมหินทรายรถพ่วงเกษตรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับความชำนาญ ในการทำงานนะครับความชำนาญในการทำงานนะครับทำไมขวัญชัยต้องพูดถึงเรื่องของความชำนาญในการทำงานใช่ไหมครับคือรถที่เราจะซื้อไปใช้เนี่ยครับ รถแต่ละรุ่นนะรถแต่ละรุ่นตัวถังแต่ละแบบเนี่ยครับ มันมีความแตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าตู้10บานอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปฝั่งเขาเรียกอะไรล่ะฝั่งบ้านบึงใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเราอยากไปพ่วงเกษตรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปฝั่งซุ่นชัยฝั่งสอสมบัติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเป็นพ่วงหินทรายเราก็ไปฝั่งสามมิตรก็ได้หรือว่าอู่อื่นก็ได้อย่างนี้นะครับแล้วถ้าถามว่าเราจะเลือกอย่างไรให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเราใช่ไหมครับขวัญชัยขอแบ่งออกเป็น สามอย่างก็แล้วกันนะครับใน ในการตัดสินใจเลือกนะครับโอเคนะครับอย่างแรกนะ เรื่องของราคานะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของราคานะครับถ้าถามว่าทำไมเรื่องของราคาถึงมีผลต่อการตัดสินใจในการเลือกอู่ใช่ไหมครับแน่นอนแหละครับว่าอู่แต่ละอู่มาตรฐานต่างกันนะครับมาตรฐานต่างกันราคาก็ต่างกันตามไปด้วยเช่นกันนะครับขวัญชัยเจอมาเยอะมากนะครับบางครั้งลูกค้าแบบถามหลายๆที่อย่างเงี้ยครับให้เราเสนอสสมบัติไปอีกที่นึงเสนอที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยครับขวัญชัยบอกเลยนะว่าถ้าจะเทียบกันแบบนั้นนะครับเทียบกันให้ตายครับยังไงมันขายไม่ได้อยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าราคาที่มาจากอู่แต่ละที่เนี่ยครับแตกต่างกันจริงๆนะครับอันนี้บอกเลยว่าแตกต่างกันจริงๆนะครับบางคันหลักหมื่นนะครับบางคันหลักหมื่นบางสเปคเนี่ย 50,000 60,000 ก็มีนะครับหรือว่ากระโดดเป็นแสนก็มีเช่นกันนะครับซึ่งเรื่องของราคาเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ในเรื่องของการเลือกอู่นะครับ2นะครับเรื่องของ เขาเรียกว่าเรื่องของระยะเวลาในการส่งมอบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าในกรณีที่ลูกค้าที่เคยเล่นรถแล้วเนี่ยครับขวัญชัยไม่กังวลนะถ้าลูกค้าเคยเล่นรถแล้วเพราะว่าลูกค้ากลุ่มที่เคยเล่นรถแล้วเนี่ยจะรู้นะครับว่าการสั่งรถใหม่นะครับจะต้องมีระยะเวลาในการต่อตัวถังนะครับซึ่ง ในจังหวะที่เราตัดรถเข้าอู่เนี่ยครับอู่นี้อาจจะใช้เวลาน้อยกว่าหรือว่าอู่นั้นอาจจะใช้เวลานานกว่าอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นข้อสำคัญเหมือนกันนะครับในเรื่องของการเลือกอู่นะครับเรื่องของระยะเวลานะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะข้อสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยบอกเลยว่า สำคัญนะ บอกเลยว่าสำคัญแล้วเป็นสิ่งที่ต้องพึงระวังด้วยนะครับในเรื่องของ การส่งไปแล้วให้ได้รถตามความต้องการของเรานะครับถ้าถามว่าอะไรคือความต้องการของเราใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของอุปกรณ์การแต่งต่างๆนะครับอย่างนี้นะครับอุปกรณ์การแต่งอย่างเงี้ยอุปกรณ์การแต่งหรือว่าเรื่องของทรงกระบะอะไรอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างก็ได้นะครับถ้าในกรณีที่เราต้องการที่จะให้รถออกมาสวยแบบนี้นะครับให้รถออกมาสวยแบบนี้แต่ว่าเราเลือกอีกอู่หนึ่งที่เขาไม่เคยทำอย่างเงี้ยเราต้องคิดนะครับว่าเฮ้ยเขาจะทำอย่างที่ เราต้องการได้หรือเปล่านะครับเขาจะทำอย่างที่เราต้องการได้หรือเปล่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องคิดตามด้วยนะครับหรือแม้แต่เรื่องของการพยายามให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำนะครับอะไรคือความพยายามที่ เราต้องการให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำยกตัวอย่างเช่น เราอยากได้แต่งสวยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเฮ้ย ไอ้สเปคแบบเนี้ยอู่เนี้ยไม่เคยทำอย่างเงี้ยแบบเนี้ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับเนาะแต่เขาไม่เคยแต่งเลยอย่างเงี้ยอย่าพยายามให้เขาแต่งให้เรานะครับบอกเลยนะครับว่าอย่าพยายามให้เขาแต่งให้กับเรานะครับเพราะว่า ถ้าถามว่าเขาแต่งได้ไหมมันแต่งได้แหละครับแต่ว่า มันอาจจะไม่สวยมันอาจจะไม่เนียนเหมือนกับอู่ที่เขาเคยทำนั่นเองนะครับอันนี้เป็นข้อ3เนี่ยในมุมมองของขวัญชัยนะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับหรือแม้แต่เรื่องของ ถ้าในกรณีที่เราอยากได้แต่งสวยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเฮ้ย ไอ้สเปคแบบเนี้ยอู่เนี้ยไม่เคยทำอย่างเงี้ยแบบเนี้ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับเนาะในเรื่องของการเลือกอู่นะครับก็มี3อย่างนะขวัญชัยย้ำให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ1เลยคือเรื่องของราคานะครับ2นะครับคือเรื่องของระยะเวลาในการส่งมอบนะครับแล้วก็3นะครับในเรื่องของความชอบในเรื่องของการตกแต่งนะครับอันนี้ก็เป็น3ข้อนะครับในการเลือกอู่สักอู่หนึ่งนะครับในการสั่งต่อรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับแต่ถ้าถามขวัญชัยนะครับว่าเฮ้ยแล้วพี่ขวัญชัยแนะนำไปที่อู่ไหนใช่ไหมครับโดยส่วนตัวนะขวัญชัยจะถามกับทางลูกค้าก่อนว่าความต้องการของทางลูกค้าจริงๆเนี่ยคืออะไรนะครับความต้องการของลูกค้าจริงๆคืออะไรสเปคใช้งานธรรมดาไหมนะครับสเปคใช้งานธรรมดาไหมหรือว่าสเปคแต่งเต็มนะครับอันเนี้ยมันจะต้องมีการพิจารณาร่วมกันนะครับเพราะว่าถ้าถามโดยส่วนตัวนะครับคือรถคันหนึ่งเนี่ยครับรถพ่วงหนึ่งเนี่ย มันมูลค่า4ล้าน5ล้านอย่างเงี้ย ราคา อาจจะ ต่างกันก็จริงนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่า ราคาคือสิ่งที่เราจ่าย แต่ว่าคุณภาพ ของงานและความพึงพอใจของเรานะครับเป็นสิ่งที่เราได้รับนะครับอันนี้เอาเป็นว่าถ้าอยากได้แบบไหนอยากได้ราคาถูกหรือว่าอยากได้แต่งสุดๆอยากได้แต่งเต็มๆ ให้มาคุยกันดีกว่านะครับไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยถามราคาแล้วไปเทียบกันอย่างเงี้ยบางครั้งเราเทียบกันแบบเฮ้ยคนละอู่เงี้ยมันบอกเลยครับว่ามันเทียบกันไม่ได้หรอกครับมันเทียบกันไม่ได้นะครับเนาะก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามขวัญชัยได้นะครับตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้นะครับ 0879574721 นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ